Ford Ranger Raptor และ Cab เข้ามาจองด่วนๆเพราะราคาถูกมาก ถูกแบบตาแตกกันเลยทีเดียว ราคาค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียงงวดละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ และราคาสดบอกเลยว่า โอ้โหจัดสดก็ยิ่งดี เพราะราคาสดเนี่ยจัดให้ในราคาอยู่ที่ 340,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้ว นอกจากเจริญพานรัตนสินถ้าพี่ๆที่ดูอยู่รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพรถเนี่ยสวยงามดูดีคุ้มกับราคาอย่างแน่นอน ไม่มีประวัติเสียอย่างแน่นอนค่ะ และเป็นตัวรถปี 2018 สภาพรถเดิมๆ สีสวยงามไม่มีรอยถลอกใด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนนี่เลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าของเขานะคะดีไซน์ออกแบบมาได้สวยหรูโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ และก็ฟอร์ดนี่เลยสัญลักษณ์ของเขาก็คือตัวอักษรนะคะฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้ด้านกระจังหน้ารถเลยทีเดียวค่ะ ว้าวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวล้อนี่ก็คือแบบยางใหม่สวยงาม ใช้งานได้อีกหลายปีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านข้างตัวรถเนี่ยก็สวยรอบคันเลยทีเดียวค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านกระจกมองข้าง เอ๊ะ พูดผิดขออภัยค่ะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านแก้มข้างของรถนะคะ และก็ตัวกระจกเนี่ยสามารถพับเก็บระบบไฟฟ้าได้นะคะ ด้านประตูของเขานะคะ ก็จะมีคิ้วกันสาดแบบนี้มาให้เลยนะคะ โอ้โห ตัวรถกระบะคันนี้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ มาค่ะ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ออกแบบไฟท้ายแบบ LED นะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆค่ะลูกค้าจ๋าโอ้โห สวยแทบพูดจะไม่ถูกกันเลยทีเดียว และตัวด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีกันชนด้านหลังมาให้แบบนี้เลย โอ้โห พร้อมโลโก้ฟอร์ดสวยงามแบบนี้นั่นเอง สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันต่อเลยแทนตัวภายในของเขานะคะ ทุกคนกว้างขวางมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะเป็น Open Cab นะคะ ก็สามารถเปิด cab ได้พื้นที่เนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ และภายในเนี่ยใหม่สะอาดมากๆค่ะ ทุกคนนี้เลยเขาก็มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ power แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยก็น้อยมากๆเลย เลขไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้น นี่เลยแล้วก็ เครื่องเล่นเสียงของเขานะคะ ก็แบบจัดเต็มจัดหนักมาเลยทีเดียวค่ะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะบอกเลยว่ามีครบจบที่คันนี้คันเดียวเลยทีเดียวค่ะทุกคนจ๋าและคอนโซลกลางของเขานะคะ มาพร้อมระบบเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual เครื่องตรงกลางนะคะ ก็มีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่อง แล้วก็ช่องเก็บของแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจ๋า ตัวด้าน บนของเขานะคะ ทุกคนปรึ๊สปรึ๊สเปิดใช้งานได้เป็นช่องเก็บแว่นตานั่นเองนะคะ โอ้โห ดีเลิศมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะทุกคนจ๋าเขายังมาพร้อมกับเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะทุกคนและที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ารอบคันเลยทีเดียวนะคะ เดินทางสะดวกสบาย เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้รู้ไหมคะว่ารออะไรรอเพียงแค่พี่ๆทางบ้านมาจองเท่านั้น พร้อมไปใช้งานทันทีเลยนะคะถ้าพี่ๆที่ดูอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยราคาถูกแบบนี้ รีบจองเข้ามาค่ะ ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินนั่นเองนะคะ3งวดแรกเนี่ยทางร้านเราช่วยผ่อนด้วยนะ คุณพี่นะคะ จ่ายเพียงแค่ 9 บาท 3 งวดเท่านั้นที่เหลือเราจ่ายให้ค่ะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องปูเป้ต้องฝากกดดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ